สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ โอ้โห สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนด้วยครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาลงไปที่ข้างล่างครับบ่อดินครับ โอ้ศูนย์รวมแมคโครเลยนี่ เยอะมากเลย จากมาตอนไหนแต่ไหนแล้วเนาะ ไปกับป้าตุ้ยครับ นี่140ใครตัวนี้
140มาจาก นางรอง
ทางรอง
140แล้วก็ไอ้
รถไข่ปะ
มันจะมีโคมาสุตะลือรู้จักตะลือไหม ตะลือบ้านแถวบ้านหนองป่องแถวนี้นะ
นี่
บ้านสิงห์เนี่ย
ไหนล็อกพี่ตรงไหนนี่
นี่แหละ
อ๋อเนี่ยยาวไปนู่นนะ
ครับ
หมื่นกว่าคิว
10,000 กว่าคิว
โอ้ยทำไมเล่นขุดอย่างเงี้ย
ที่แรกก็จะไปนู่นแหละเลยชักล่องเอาไว้เนี่ย
อ๋อ นั่นดับพวกนั้นขุดนะ
นั่นแหละ
แค่นั้นนะ
แค่นั้นแหละ โอ้ย ไปไม่ได้แล้ววะ
นี่ถอยไปรถแมคโครเลย โอ้ดูครับเขาแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกให้เลยเนี่ยวัดเรียบร้อยนี่ น้ำท่วมครับเจอ พายุมาเมื่อกี้ โอ้ เดี๋ยวพาไปดูฮิตาชิครับ ZS ZX 200-1ครับ คันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ
70
700,000อู้ ฟังแค่ราคาก็รู้แล้วว่ารถสภาพไหนครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูตัวจริงกันหน่อย <coughs> อู้ทางยังน่วมอยู่นี่ ต้องดึง slope ไปขอไหม
ดึงข้างหน้า
อ๋อแต่ง slope ข้างหน้า อู้มีรถแมคโครรุ่นอะไรนะซันวาร์ดวะนะ
สันวัด
ซันวาร์ดมาจากไหน
มาจาก ละหารทราย
ใช่ดีไหม
เครื่องตัวเดียวกันเนี่ยกับฮิตาชิ
ฮะ นี่
ครับ
อีสุเลยป่ะ
ปั๊ม ไอ ของโกเมไหม K3V ป่ะ
K3V โอ้ตอนแรกมาแห้งวิ่งสบายเลยวะดิ
โอ้ยวิ่งสบายสบาย
เออ โอ้นี่ดินนี่ดินปลิ้นดิพี่
เดี๋ยวมันก็แห้ง
เหนียวปลิ้นนั่นนี่
เนี่ยเวลา
แห้งยาก
ทำมันแห้งแล้วเนี่ยโอ้ยแข็งมาก
แห้งยากอยู่แบบนี้ โอ้น้ำมิดเลยวะเมื่อกี้
มิดแล้ว
อ๋อดูครับ
เย็นไม่ไหลแอร์ทั้งหน่อย
เย็นเย็นเย็น เย็นเจี๊ยบเลย พาลงไปดูฮิตาชิหน่อย ZX ครับ อึ๊บ โอ้ สวยอยู่นี่ ฮิตาชิไทยแลนด์ ZX 200-1ครับ เป็นรุ่นนิยมเลยรุ่นนี้นี่ สุดยอดแล้ว รถเก๋งสวยมากเลย โอ้นี่มุงกี้ใหญ่ปะ ฮะ ใหญ่กว่ามัก ใหญ่กว่ามักไฟเลยนี่เนาะ
ฟันหักเนี่ย
อู้
ฟันหักประมาณในขุดร่อง
เอ้ย แค่ขุดร่องเนี่ยฟันหัก
ครับ
เอา ฮิตาชิ
เอานี่มาวางไว้นี่
ไบเทคใหญ่คันนี้ ไหนดูเครื่องหน่อย700,000ครับ คันนี้ โอ้เครื่องไม่มีควันเลย โอ้ เทอร์โบใหญ่แท้ ฮะ อ๋อเทอร์โบไหม ท่อมันใหญ่เนาะท่อดูดอากาศเนาะ โอ้ เครื่องนิ่มดีมากเลย เอ้า หม้อน้ำทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนี้แหละ
ฮะ เฮ้ย แน่นอนเลยปิดฝากระโปรงทำงานเลยเหรอ ไม่ร้อนบ่
ขึ้นเลย
อย่า
ความร้อนไม่ขึ้นเลย
คือดีแท้วะ ขึ้นครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
ครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงบ่ อ๋อ เอ้าทำไมมันเฉียงไปอย่างเงี้ย มันแหลมไปนู่นดิ
นี่
ฮะ
ขุดร่องเอาดินมาไว้ตรงนี้เฉย
อ๋อมันก็เลยบัง
ครับมันบัง ที่แรกก็ยังมันเกลี่ยมันนี่แหละ
อ๋อ ครับ
ยัง
อันนู้น EX รุ่น2เนาะ ดูรถครับโอ้เยอะมากตักเสร็จเลยไหมนี่
ฮะ
ตักเสร็จเลยไหม
มันต้องเร่งตรงนี้เด็
ไหน
ปั๊มเอ็นั่นมัน บาท
เร่งให้หน่อยวะ จะเราตักดูหน่อย
ไหนก็เรียกทาง
อันนี้ล็อกใครพี่
ของมาจากโคราช
ยังไม่ได้ทำ
ยังเพราะว่าเขายังไม่เสร็จจากล็อกนั้นไง
อ๋อไอรุ่น10แล้วนะ เดี๋ยวไปดูภายในหน่อย อึบอึบ โอ้ ตู
ดึงเชือกดึงเชือก
เห็นแล้ว ภายในครับ โอ้เอ ไม่ค่อยเย็นเลย ความร้อนไม่ขึ้นเลยพี่ เอไม่เย็นเลย
เปิดแอร์หวะนั่นไม่ได้เปิด
ไหน เนี่ย อ๋อ
เออ
เอ้าความร้อนไม่ขึ้นดิ ขึ้นแค่นี้
แค่นี้แหละ
เสียหรือเปล่า ฮะ
ก็ตั้งแต่มากันอย่างนี้แหละ
ชั่วโมงเท่ารถผมเลยเนี่ย
ใช่ไหม
มาไฟผม17,000เหมือนกัน
ครับ เย็นไหม
เย็นอยู่ไหนเร่งตรงไหน
มันต้องไปเร่งตรงนู้นน่ะ
เร่งให้หน่อยวะ เดี๋ยวจะตักดินใส่ให้ ไปลองตักดูหน่อย เนี่ยระบบฮิตาชิเขาทำพวกนี้มันมาดีนะเนี่ย มันสั้นคอนตัวโยกมันสั้นแล้วมันทำให้มันไม่ค่อยหลวมครับ ถ้าโกเบมันจะยาวหน่อยพวกมาร์คไฟอ่ะ เดี๋ยวลองดูครับลองระบบดูหน่อย นี่คันเร่ง มอเตอร์คันเร่งเสียครับ เร่งแล้วเร่งแล้ว โอ้ เสียงเครื่องไหม โอ้เร่งแค่นี้นะ โอ้ครับต้องไปมัดเชือกคันเร่งอยู่ข้างหลังครับ มอเตอร์คันเร่งเสียก็ต้องแก้ไข เบื้องต้นไปก่อนครับ รุ่นนี้นี่ใช้ดีนะครับ ZX รุ่นหนึ่งนี่ โอ้เร่งเครื่องนิดเดียวเองไหม เดี๋ยวลองตักดูก่อน ผ่อนคันเร่งไม่ได้ครับต้องเร่งไว้อย่างนี้ อ๋อทีมงานฮิตาชิเน้นทำไมยังไม่ขุดยังไม่วิ่ง รถเยอะมากเลยครับ โอ้ขับดีอยู่ขับดีอยู่ใช้ได้เลยขนาดเร่งเครื่องไม่แรงนะครับ ดูความร้อนเขาขึ้นแค่นี้เอง โอ้ ยอดเลย แต่ความเร็วนี่ สู้มาร์คไฟไม่ได้ครับ มาร์คไฟเร็วกว่าครับ ความเร็วนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ มาร์คไฟนี่กินขาดแน่นอน 700,000ครับคันนี้ถือว่าแพงไหมครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ซานี่ ซานี่หัวหน้าเมือง ฝั่งนู้นโกเบโก้200รุ่น10ครับมาจากโคราชครับ นี่ซานี่หัวหน้าเมืองครับหัวหน้าเมืองเลิกขับแล้วไม่รู้ไปทางไหนแล้วทุกวันนี้ ฝั่งนู้นครับ210 200รุ่น10ครับโกเบโก้ โอ้โห สบายตัก โอ้มาแล้วครับรถดำมาแล้วเดี๋ยวผมตักดินใส่ดำก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับผม